ถ้าเรารู้ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความฝัน อ่ะเหมือนเราเล่นเกม ถ้าเรารู้ว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้มีอยู่จริง พวกเรารู้ความจริงนี้ได้ไหมเอาเหมือนเราดูหนังก็ได้ หนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง มันเป็นเพียงหนังเป็นเพียงละครที่มันถูกสร้างขึ้นมา มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง พวกเราจะอินกับหนังนี้ไหม แต่พวกเรากลับไปยึดว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นน่ะ เราเชื่อว่าเราเป็นพระเอก เราเชื่อว่าเราเป็นนางเอก เราเชื่อว่าเราเป็นตัวประกอบ เราเชื่อว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นคนคนนั้น ในหนังเรื่องนั้น เราก็เลยวุ่นวายโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเป็นจริงเป็นจังไปหมดเลยกับเรื่องที่อยู่ในหนัง มันมีคนฉลาดคนหนึ่ง มันรู้สึกตัวว่าเอ้าเฮ้ยทั้งหมดมันเป็นเพียงหนังนี่มันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วเราไปอินทำไมเนี่ย พอเขาได้รู้ว่าทุกอย่างมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เราไม่ใช่ตัวละครตัวนั้น ตัวละครพระเอกไม่ใช่เรา นางเอกไม่ใช่เรา ตัวประกอบไม่ใช่เรา เรื่องราวในหนังนั้นไม่ใช่เรา ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่จอหนังก็ไม่ใช่เรา ถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นของของเราเลย ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเลย เราจะไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่อินไปกับหนังเรื่องนั้นเลย หนังเรื่องนั้นมันจะเล่นแบบไหน มันจะตายจบตอนไหนเรื่องของมันเลยไม่เกี่ยวกับเรา ถูกไหม เราไม่ทุกข์ เราไม่วุ่นวายกับหนังแล้ว ถูกไหม